สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1155 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่ากลุ่มโจรสลัดล็อก โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาต่อจากตอนที่ล็อกเนี่ยเขานั้นเจอกับโลกิที่เอลบาฟ ซึ่งในตอนนั้นเราจะได้รู้นะว่าล็อกเขานั้นคือนักดาบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และในตอนนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าล็อกเขานั้นลักพาตัวกษัตริย์5คนในระหว่างงานประชุมโลกก่อนหน้านี้ซึ่งมันเนี่ยทำให้เราได้รู้นะว่าล็อกเขานั้นได้เจอกับท่านอิมเมื่อ8ปีก่อน ซึ่งการเจอกันระหว่างล็อกและก็ฮารานเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นได้ปะทะกันในตอนนั้น และก็ได้มีการเล่านะว่าล็อกเนี่ยเขานั้นไปยังห้องดอกไม้ที่ท่านอิมนั้นได้อยู่ที่นั่นซึ่งมันเนี่ยเขานั้นบอกท่านอิมนะว่าเขานั้นจะกลับมาแถมยังบอกด้วยนะว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับของเดวิดโจน โดยที่สถานที่แห่งนั้นเราจะได้เห็นกุนโกะเธอนั้นอยู่ที่นั่นด้วยเพราะเธอนะฮะเป็นคนที่คอยรับใช้ท่านอิมโดยตรง ซึ่งหลังจากนั้นการปะทะกันของล็อกและก็ฮารานเนี่ยมันรุนแรงมากขนาดที่ว่าเราจะได้เห็นฮาคิกระจายไปทั่วพื้นที่เหมือนกับตอนที่โรเจอร์และก็หนวดขาวเนี่ยพวกเขานั้นปะทะและก็ได้ต่อสู้กันในอดีต โดยที่ล็อกดีซีเบกเขานั้นได้ทำลายประตูแห่งความยุติธรรมพร้อมกับขโมยเรือและก็ทรัพย์สินจากเผ่ามังกรฟ้า และหลังจากนั้นล็อกเนี่ยก็ได้ต่อสู้ในการใช้เดวิลแบบไฟเพื่อเพิ่มจำนวนลูกน้องและก็ทำให้กองเรือของเขาเนี่ยมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งล็อกนั้นได้สร้างกลุ่มของเขาขึ้นมาและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นสมาชิกของคนที่อยู่ที่เอลบาฟซึ่งนั่นคือหวังจือและก็อีกคนเนี่ยเขานั่นคือนักเลงที่มีชื่อว่ามาลอน ซึ่งไม่กี่ปีหลังจากนั้นหลังจากที่พวกเขาได้ออกไปจากเอลบาฟพวกเขานั้นก็ได้ยึดครองเกาะโจรสลัดให้มันมาอยู่ภายใต้การควบคุมพวกเขา และหลังจากนั้นเนื้อหานี้ก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าว่าพีงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ